มาครับวันนี้กลับมานะฮะ เรามารอเจ้าเป็ดกันต่อนะครับ นี่คือตัวเก่าๆที่มาจากครั้งที่แล้วนะฮะ ค่อยๆหล่นตามกันมา แล้วตัวที่รวมร่างล่ะ นี่ไง พอโหลดมาใหม่เขาแยกร่างฮะจนกว่าจะชนกันใหม่อีกรอบหนึ่ง เอ๊ะตัวนี้มาตอนไหน มาตอนไหนเนี่ย อันนี้ตัวใหม่ครั้งที่แล้วผมยังไม่เห็นนะ โอ้อันนี้เริ่มใหม่เลย เจ้าเป็ดขุดบิตคอยน์นะฮะ เริ่มนับหนึ่งใหม่แต่ว่าไม่มีอะไรนะเต็มหนึ่งร้อยก็เหมือนเดิมครับใน ดี แอล ซี นี้ผมยังไม่เจอตัวที่มีความสามารถแปลกๆเลยอะเราเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ดตัวฮะจะหมดแล้ว ตัวหายากสี่ตัวยังไม่มา อ่ะเรามารอดูพฤติกรรมของเจ้าเป็ดนะฮะเผื่อจะมีตัวไหนทำอะไรได้ เจ้าเป็ดเนิร์ดทำอะไรได้ไหม <laughs> เจ้าเป็ดเนิร์ดน่ารักมากตอนนี้แต่ละตัวจะลงมาคือนานขึ้นนะครับ ยิ่งหลังๆยิ่งนาน มาแล้วครับตัวต่อไป เขาคือ เจ้าเป็ดมีหนาม เป็นลายสีฟ้าๆคืออะไรเอ่ย มีอะไรพิเศษไหมเสียงเป็นยังไง เสียงก็เป็นเป็ด อันนี้เหมือนเป็ดยางของแท้เลย อ่ะฮะมาเจอกันแล้วเออจริงๆคือต้องเจอกันก่อนนะฮะบางตัวโอ้ <laughs> ดีที่เฝ้าดูนะเป็นปลาปักเป้าโอ้ย หดตัวเร็วมากเออเนี่ยมันต้องเจอกับตัวอื่นก่อน แต่ผมเดาไม่ออกเลยไง ในตัวเกมปกติเนี่ยยังพอเดาได้ใช่ไหมตัวที่ติดไฟก็ต้องเจอกับตัวพ่นน้ำจะดับไฟตัวที่เป็นแม่เหล็กอะไรอย่างนี้ ตัวที่ปลูกต้นไม้ ตัวนี้เป็นปลาปักเป้าฮะ ห้ามเพื่อนมาชนครับ ไม่อยากให้ใครมาชน <laughs> เป็นปลาปลอมตัวมาเป็นเป็ด เอาละเอาละ โอ้แต่รอบนี้รอนานมากกว่าจะมาแต่ละตัวแสดงว่าตัวอื่นก็อาจจะมีนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูเพื่อนกลัวฮะไม่กล้าเข้าใกล้ เดี๋ยวโดนหนาม <laughs> พองตัวอีกแล้ว <laughs> เพื่อนกลัวมาแล้วฮะ เอ๊ะเจ้าเป็ดที่เป็นกบโอ้ยเคโลอุ้ยน่ารัก เจ้าเป็ดเคโลอุ้ยดูผิวซะก่อนฮะ ผิวสัมผัสไม่เหมือนเพื่อน ชุดน่ารักมาก เจ้าเป็ดที่ปลอมตัวเป็นกบ มาชนกับปักเป้า ชนไหม เอ้ยกบอาจจะต้องเจอกับตัวฝนหรือเปล่า กบกับฝนอาจจะเกี่ยวกันตัวฝนอยู่ไหน อาจจะต้องไปเล่นในด่านแรกด่านที่เป็นสระแคบๆนะฮะ มันจะได้เจอกันได้ง่าย แต่ว่าต้องไปนั่งรอใหม่อ่ะรอใหม่ทั้งหมดทั้ง ดี แอล ซี มันนานนะอ่ะรอเฝ้าเจ้ากบไปก่อนฮะเผื่อจะเจอ มาแล้ว เขาคือ <laughs> เป็ดต่อยมวย <laughs> มีบาดแผลด้วยใส่นวมมาข้างหนึ่งตาช้ำด้วยเฮ้ยเจอกันหน่อยเจอกับปักเป้าหน่อยต่อยไหม ผมว่าน่าจะต่อยทุกตัวนะไม่สนครับจะเป็นลูกเป็ดมาจากไหนผมเจอผมต่อยหมด เจ้ากบหลบไปเลยฮะ เจ้ากบกลัว เอาละเอาละปักเป้าฮะปักเป้า ตัวแรกที่อาจจะโดนอาจจะเจอ พองตัวไหม พองตัวไหม <laughs> ไม่ทันได้ต่อย <laughs> ตัวนี้ต่อยไหม ไม่ต่อยแฮะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมนึกว่าผมคลิกแล้วเขาต่อย เนี่ยฮะต่อยเองครับ แล้วแต่อารมณ์ ขยุงบนอ้าวโดนล้างสมองอีกตัวหนึ่ง นั่งดูเป็ดเอเลี่ยนมาแล้วครับตัวต่อไป อยู่ไหนอยู่นู่นนี่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้คือ เป็ดเป็ดไหมพรมเป็ดไหมพรม เป็ดไหมพรมฮะ แล้วเปียกน้ำได้เหรอ นายไม่ใช่ตุ๊กตายางนะ ยู เอฟ โอ มา ยู เอฟ โอ มาเสียงนี้ นี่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  อือ ยู เอฟ โอ นะฮะ เป็ดไหมพรมนี่ ระดับไหนเนี่ยน่าจะปกติน่าจะธรรมดาเลยอันนี้ คงไม่มีอะไร เป็ดไหมพรมจริงด้วยฮะสีเทาปกติเลยครับเป็ดปกติต่อยไหมต่อยไหมมาแล้วฮะตัวใหม่แป๊บหนึ่ง ต่อยหรือเปล่า โอ้มุมไม่โดนอะ องศาไม่โดน <laughs> ต่อยลมต่อยกำแพงอ่ะตัวต่อไปอยู่ไหน ลงมาแล้วอยู่ไหนนี่เหรอ เฮ้ยโจร เจ้าเป็ดโจร ขโมยเลยเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เขาไม่รู้เลยมั้ง อ่าต้องเจอกับใครเฮ้ยเหรียญเหรียญเหรียญนี่ไงเหรียญ ขโมยเหรียญหรือเปล่า อยู่ใกล้กันเลยเนี่ย มาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อยโอ้โหเข้ามาเที่ยวห้องใน <laughs> เวลาเข้ามาในนี้คือเราปรับมุมกล้องไม่ได้นะฮะ คือเหมือนเขาพาเรามาเที่ยว หืม เพื่อนเรากลับบ้าน ตัวไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ผมไม่ทันได้ดู เพื่อนเรากลับบ้านไม่ใช่อันนี้ผมเห็นนักบินอวกาศตัวหนึ่งเมื่อกี้มาตอนไหนเออนี่ไงอ๋อเป็นตัวเริ่มแสดงว่าเขาไปไหนมาตัวนี้ ก็ว่าอยู่ไม่เจอเลย แล้วเขาก็กลับมาฮะพร้อมกับชุดนักบินอวกาศนะครับ ไม่ได้อยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันนะฮะเพราะว่าเป็นตัวสีเหลืองปกติ มาแล้ว ตู้เกม เป็นตู้เกม โอ้ยอย่างเท่ Quiet Quest ทู ไม่เคยได้ยินฮะ เล่นได้ไหมอ๋ออาจจะเป็นตัวหยอดเหรียญ ไม่ใช่ขโมยแล้วน่าจะเป็นตัวหยอดเหรียญ ตัวเก็บเหรียญน่าจะตัวนั้นมากกว่าแสดงว่าขโมยอาจจะต้องเป็นตัวอื่น อันนี้ระดับไหน อันนี้อ๋อสีชมพูครับ เป็นตัวพิเศษตัวพิเศษหายากนิดนึง มักจะมาหลังๆผมว่าน่าจะเล่นได้นะ น่าจะเล่นได้อาจจะต้องหยอดเหรียญก่อน ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเฮ้ยข้างล่าง ข้างล่างเมื่อกี้หรือว่าข้างบนเฮ้ยข้างล่างจริงด้วยอ๋อดำน้ำได้อ๋อเขาคือเรือดำน้ำ ผมก็นึกว่าชุดอวกาศ เป็นเรือดำน้ำนี่เองคุ้นๆว่าเคยเห็นก่อนหน้านะตัวนี้ ตอนที่เราไปเล่นที่บนภูเขาหิมะนะฮะคุ้นๆว่าเคยเห็น แต่น่าจะคนละตัวกัน รอนานแล้วฮะยังไม่เจอกันเลย ต้องเปลี่ยนจริงๆแหละต้องกลับไปสระแรก มาแล้วมาแล้ว โอ้โปร่งใส โปร่งใสอีกแล้วแต่อันนี้โปร่งมากเลยเฮ้ยเป็นโฮโลแกรมเป็นโฮโลแกรมใช่ไม่มีเครื่องเครื่องส่งนะ แต่ตัวเข้ามาเองเอ่ออาจจะมีผลกับตัวอะไรสักตัวหนึ่ง นึกก่อนนึกก่อนโฮโลแกรม โฮโลแกรมระดับสีชมพูฮะ อันนี้เหลืออย่างละตัวยังไม่มาผม save แล้วผมก็โหลดใหม่ ให้เขาหล่นมาใกล้กัน อย่างนี้ดีกว่า มีโอกาสจะเจอกันง่ายกว่าแบบนี้ เอาละฮะตัว มีหลายตัวเลยเมื่อกี้ เป็ดขโมยตู้เกมแล้วก็โฮโลแกรมอ่ะโฮโลแกรมมาก่อน โฮโลแกรมเจอกับ เฮ้อ อ๋อชนแล้วเป็นภาพลายๆอือฮึเหมือนโดนขัดขวางการส่งสัญญาณแค่นี้ใช่ไหม <laughs> ผมชอบปักเป้ามาก เขาน่ารักดี อ่าแล้วตัวอื่นล่ะ อ๋อโปร่งใสอีกแล้ว น่าจะแบบเดียวกันกับตัวนู้นฮะรวมร่างกันได้ รวมร่างเออถ้าเกิดสามตัวจะกลายเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยรวมร่างกับตัวนี้ได้นะฮะ นี่มีสามตัวฮะถ้ารวมกันหมดน่าจะกลายเป็นตัวใหญ่หรือว่าเป็นสีอะไรสักสีหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเออไม่แน่นะฮะอาจจะมีผลต่อตัวอื่นที่อยู่ใน ดี แอล ซี อื่นนะครับที่ไม่ใช่ ดี แอล ซี นี้ แต่มันเยอะเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยอะ ได้ยินเสียงเหมือนรวมตัวกันอยู่ไหน อ่าอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเหรียญ โอ้เหรียญมาอยู่บนนี้ตอนไหนเนี่ย เนี่ยฮะเจ้าตัวเหรียญ เหรียญหายไปแล้ว แสดงว่าขโมยไม่เกี่ยว คือเหรียญในตู้นี้นี่เองแล้วกดเล่นได้ไหม What อ่ะฮะ เป็นเอาเป็นเกมเป็ดเหรอ เออ อืม <laughs> เกมเป็ดเล่นฆ่าเวลา ว่าแล้วต้องเล่นได้ เออ อืม เดี๋ยวนะมันจะนานแค่ไหนเนี่ย เอ๊ะเพลงเพราะเพลงเพราะ เพลงเพราะเพลงเพราะ เออ ไม่ <laughs> เล่นอีกได้ แล้วอ้าวแล้วเหรียญหายเลย อ๋อยังเล่นได้อยู่โอเค เหรียญหยอดไปแล้วหยอดไปแล้วโอเคฮะ กดเล่นได้เฮ้ยดีมาก เอาละตัวอื่นรวมกันหรือยังเฮ้ยตัวใหม่มาแล้ว ตัวใหม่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 ตัวไหนครับ เจ้ากบอยู่นี่ อันนี้อันนี้เหรอ เฮ้ยคุ้นคุ้น นายคืออะไร นายคืออะไรเอ่ย อ๋อสีเขียวเหรอ อ๋อมันมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น สีเขียวฮะเหลืออีกสามตัว น่าจะไม่มีอะไรมั้งตัวนี้ แต่อาจจะเปิดได้ข้างหน้า เออหรือว่าเป็น password เป็น password แน่เลยเป็นโค้ดสี่ตัว <laughs> จะปักเป้า โดนล้างสมองแล้วไปอีกหนึ่ง โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกนิดเดียว มาแล้วฮะ อ่า เรนโบว์เหรอ สายลุง กระดาษกระดาษ กระดาษของขวัญเหมือนจะมีแล้วนะที่เป็นกระดาษ ในเกมปกติ ใช่ไหมน่าจะเป็นกระดาษนะฮะ ลายกระดาษอันนี้น่าจะธรรมดา อู้สีชมพูเลย เฮ้ยอาจจะมีอะไรพิเศษ อ่ารอดูรอดู ต้องเจอกับใครเป็นกระดาษมาแล้วครับ เอ๊ะสีเหลืองปกติเฮ้ย โอ้ แต่มีคิ้ว คิ้วขมวด นายนายใช่ตัวเดียวกันไหม คือตัวเดียวกันเลยแต่ว่าคิ้วขมวดแป๊บนึงนะ ระดับไหนระดับปกติฮะ เหลือตัวเดียวแล้วครับสุดท้ายแต่ตัวนี้ยังไม่เจอกับอะไรฮะยังเหมือนเดิม รอตัวสุดท้ายครับ โอ้ยรอนานมาก มาแล้วครับ เฮ้ย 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 อ้าวซ้ำแล้วเหรอ อ้าวแล้วตัวนี้ล่ะ ปกติมันต้องครบก่อนมันถึงจะเริ่มใหม่นะฮะเฮ้ยมันจะออกมาซ้ำอย่างนี้ไม่ได้นะ อุตส่าห์นั่งรอ โอ้ยนานมาก อ่ะลองดูฮะเผื่อมันจะ โหลดตัวที่เรายังไม่ได้มา นี่ไงจริงด้วยสับปะรดสองอันฮะ อ่ะลองรอดู สุดท้ายแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันนาน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาแล้วเฮ้ยตัวใหม่อ๋อเหรียญครับ โอ้ต้องมานั่งลุ้น แล้วนานมากๆงั้นก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ